พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามการบันทึกของนบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
ประชาชนคนหนึ่ง ทูลพระเยซูเจ้าว่า พระอาจารย์ โปรดบอกให้พี่ชายข้าพเจ้าให้แบ่งมรดกให้ข้าพเจ้าเถิด พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า มนุษย์เอ๋ยใครตั้งเราเป็นผู้พิพากษาหรือเป็นผู้แบ่งมรดกของท่าน แล้วพระองค์ตรัสกับคนเหล่านั้นว่า จงระวังและรักษาตัวไว้ให้พ้นจากความโลภทุกชนิด เพราะชีวิตของเราไม่ขึ้นกับทรัพย์สมบัติของเรา แม้ว่าเราจะมั่งมีมากน้อยเพียงใดก็ตาม พระองค์ยังตรัสคำอุปมาเรื่องหนึ่งให้เขาทั้งหลายฟังอีกว่า เศรษฐีคนหนึ่งมีที่ดินที่เกิดผลดีมากมาย เขาจึงคิดว่าฉันจะทำอย่างไรดี ฉันไม่มีที่พอจะเก็บพืชผลของฉัน เขาคิดอีกว่า ฉันจะทำอย่างนี้จะรื้อยุ้งฉางเก่าแล้วสร้างใหม่ให้ใหญ่โตกว่าเดิม จะได้เก็บข้าวและสมบัติทั้งหมดไว้ แล้วฉันจะพูดกับตนเองว่า ดีแล้ว เจ้ามีทรัพย์สมบัติมากมายเก็บไว้ใช้ได้หลายปี จงพักผ่อน กินดื่มและสนุกสนานเถิด แต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่า คนโง่เอ๋ย คืนนี้ เขาจะเรียกเอาชีวิตเจ้าไป แล้วสิ่งที่เจ้าได้เตรียมไว้จะเป็นของใครเล่า คนที่สะสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตนเองแต่ไม่เป็นคนมั่งมีสำหรับพระเจ้า ก็จะเป็นเช่นนี้ นี่คือพระวาจาของพระคริสตเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญ เชิญนั่ง
ทดลองใช้ เทคนิคใหม่นะครับก็เลยงงๆนิดหน่อย ในประเทศอิสราเอลพี่น้องหรือว่าในประเทศปาเลสไตน์ในสมัยของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยนะครับ จะมีแหล่งน้ำใหญ่ๆที่เราเรียกว่าทะเลสาบเนี่ย มีอยู่สองแหล่ง แหล่งแรกก็คือทะเลสาบกาลิลี หรือว่า the Sea of Galilee the Lake of Galilee และอีกแหล่งหนึ่งก็คือทะเลตาย ทะเลทั้งสองแห่งนี้รับแม่น้ำจากรับน้ำจากแม่น้ำจอร์แดนพี่น้องจะเห็นนะครับแม่น้ำจอร์แดนนั้นมาจากทางเหนือนะครับ คือจากภูเขาเฮอร์โมนนะครับแล้วก็ไหลลงมาตรงนี้อันนี้เป็นภาพถ่ายทางอากาศของแม่น้ำจอร์แดน แม่น้ำจอร์แดนนั้นรับน้ำที่เกิดจากการละลายของหิมะบนภูเขาเฮอร์โมน ภูเขาเฮอร์โมนอยู่ที่นี่ภูเขาเฮอร์โมนนั้นสูง เกือบ สามกิโลเมตรเกือบ สามพัน เมตร พ่อได้มีโอกาสเดินทางไปที่ภูเขาแห่งนี้ แต่ไม่มีโอกาสเดินทางไปที่ยอดของภูเขา นะครับเพราะว่ามันสูงมันหนาว เพราะว่าภูเขาแห่งนี้นั้นปกคลุมไปด้วยหิมะ และเวลาที่หิมะละลายนั้น ก็กลายเป็นน้ำ และน้ำจากภูเขาเฮอร์โมนนี่แหละนะครับก็ไหลลงมา ภูเขาเฮอร์โมนลักษณะเป็นอย่างนี้พี่น้อง พี่น้องจะเห็นว่าปกคลุมไปด้วยหิมะ แล้วก็ต่อมา น้ำก็ไหลลงมา เรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปตก อยู่ที่แห่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นน้ำตกบานิอัส คุณพ่อได้เดินจากเชิงเขาภูเขาเฮอร์โมนนะครับแล้วก็เดินไปอีกประมาณสามกิโลแล้วก็ไปที่น้ำตกบานิอัสแห่งนี้ นะซึ่งมีต้นน้ำจากภูเขาเฮอร์โมน และต้นน้ำแห่งนี้แหละครับพี่น้อง ต้นน้ำแห่งนี้นะเป็นต้นน้ำของแม่น้ำจอร์แดนสรุปแล้ว หิมะละลายจากภูเขาเฮอร์โมน แล้วก็ก่อให้เกิดแม่น้ำจอร์แดน แม่น้ำจอร์แดนไหลลงสู่ทะเลสาบ กาลิลี แล้วก็ไหลลงมาสู่ทะเลตาย พี่น้องจับประเด็นนะครับว่า ทั้งทะเลสาบกาลิลี และก็ทะเลตายเนี่ย รับน้ำจืด น้ำใสน้ำสะอาด มาจากแม่น้ำจอร์แดน รับน้ำมาจากแม่น้ำสายเดียวกัน ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดของทะเลสาบกาลิลี พี่น้องทะเลสาบกาลิลีนี้เป็นภาพถ่ายทางอากาศ นะพอได้มีโอกาสไปที่นี่แล้วก็มันสดใสซาบซ่า แล้วก็มันน่าที่จะไปอยู่ที่นั่นนานๆได้มีโอกาสไปเข้าเงียบที่นั่นประมาณเจ็ดวัน ทะเลสาบกาลิลีนั้นยาวยี่สิบกิโลเมตรกว้างสิบเอ็ดกิโลเมตร ความยาวนั้นเป็นสองเท่าของความกว้างนะครับ แล้วก็ถ้าวิ่งรอบ ทะเลสาบกาลิลีนี่ก็ประมาณสักห้าสิบสองกิโลเมตรแล้วลึก อยู่เฉลี่ยระหว่างสี่สิบสามถึงห้าสิบสองเมตร และที่สำคัญก็คือว่าต่ำกว่าระดับน้ำทะเลสองร้อยยี่สิบแปดเมตร ทะเลสาบกาลิลีแห่งนี้มีหลายชื่อ นะโอเคชื่อกาลิลี ชื่อติเบเรียส ชื่อเยเนสเลต มีหลายชื่อแต่วันนี้จะไม่ขอ ลงสู่รายละเอียดว่าทำไมจึงมีหลายชื่อและแต่ละชื่อนั้นหมายความว่าอย่างไร ทะเลสาบกาลิลีนั้นเป็นอย่างไรครับ ทะเลสาบกาลิลีเป็นทะเลสาบที่ มีสัตว์มีพืชอาศัยอยู่ในนั้นมากมาย พี่น้องเห็นนะครับที่อยู่ในจานนี้ เป็นปลา เขาเรียกว่าปลานักบุญเปโตรหรือว่า Saint Peter Fish ปลานักบุญเปโตร คุณพ่อไปทานคุณพ่อก็นึกว่าปลานักบุญเปโตรนั้นคงจะ ใหญ่โตมโหฬารแต่ที่ไหนได้มันก็เป็น ปลานิลปลาในบ้านเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าบนฝั่งเนี่ยเขาก็จะมี ไร่ข้าวสาลีนะครับก็จะเอามาทำขนมปัง แล้วก็มีไร่พวกมะนาว พวกผลไม้ต่างๆเห็นไหมครับในจานนี้บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของทะเลสาบกาลิลี บนชายฝั่งของทะเลสาบกาลิลีเป็นยังไงพี่น้อง บนชายฝั่งของทะเลสาบกาลิลีนั้น มีคนมาตั้งบ้านเรือนอยู่มากมาย เห็นไหมครับ เมืองต่างๆมาอยู่ล้อมรอบทะเลสาบกาลิลีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเมืองกาเปอร์นาอุมนะ เมือง มักดาลา มารีชาวมักดาลาก็อาศัยอยู่ที่นี่ มารีชาวมักดาลาพี่น้องจำได้ใช่ไหมครับเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้เห็นพระเยซูคริสต์เจ้ากลับคืนชีพในวันอาทิตย์ปัสกา แล้วผู้หญิงคนนี้แหละ ที่พระเยซูคริสต์เจ้าก่อนหน้านั้นพระองค์ไล่ผี ที่สิงอยู่ในเธอออก เพราะฉะนั้นเธอจึงมีความรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณพระเยซูคริสต์เจ้าจึงได้ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เธอมาจาก หมู่บ้าน มักดาลาเพราะฉะนั้นมารีมีหลายคนนะเราจึงต่อด้วยคำว่ามารีชาวมักดาลานะครับมาจากหมู่บ้านนี้นะครับ แล้วเมืองตีเบเรียสนะครับเมืองกาเปอร์นาอุมเมืองเบธไซดา เมืองโคลาซินนะ อยู่ทางนี้ก็เป็นเมืองนาซาเรตพี่น้องภูเขาทาบอ นะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอยากจะให้พี่น้องเห็นว่า ทะเลสาบกาลิลีเป็นทะเลสาบที่เนื้อหอม เป็นทะเลสาบที่ ใครๆก็อยากจะไปอยู่ใกล้ หลายคนยึดอาชีพเป็นชาวประมงนี่แหละครับ ที่จริงน้ำสวยมากนะครับน้ำสวยมาก ถ้าถ้าปิดไฟดวงนี้จะทำให้จอนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ หลายคนยึดอาชีพเป็นชาวประมงแม้แต่อัครสาวกขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า นะเปโตรยากอบและจอห์น สี่คนแรก ก็ยึดอาชีพเป็นชาวประมงเห็นไหมครับสวยขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับ แล้วก็ทะเลสาบกาลิลีนี้นะครับก็เป็นทะเลสาบที่มีนักท่องเที่ยว นะ ไปเที่ยว เทคนิคของที่นั่นก็คือว่าเขาจะย้อนประวัติศาสตร์ไป ประวัติศาสตร์ก็คือว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นได้ข้ามทะเลสาบกาลิลีโดยนั่งเรือ เพราะฉะนั้นเวลาที่พวกเราไปเข้าเงียบเขาก็จะให้เราลงเรือเรืออย่างนี้แหละครับสีนี้แบบนี้เลย แล้วก็ไปถึงกึ่งกลางของทะเลสาบกาลิลีเขาก็จะดับเครื่องยนต์ เรือนิ่ง แล้วเขาก็จะเริ่มอ่านบทอ่าน บทพระวรสารตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จลงเรือ แล้วก็เกิดพายุ พระเยซูเจ้าหลับอยู่ที่ท้ายเรือ แต่ที่สุดนั้นอัครสาวกก็ไปปลุกพระเยซูเจ้าบอกว่าเรากำลังจะแย่แล้วเรากำลังจะแย่แล้วขอพระองค์โปรดช่วยเถิด พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ ลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมา แล้วพระองค์บอกว่า เจ้าความเชื่อน้อย จริงๆมีพระเยซูเจ้าอยู่ไม่น่าจะต้องกลัวอะไรแต่ที่สุดพระเยซูเจ้าพระองค์ก็ห้ามลมและทะเล ลมและทะเลก็สงบ นี่แหละครับ ของจริงที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้เสด็จไปและเทศนาสั่งสอนเรามาดูหมู่บ้านนะครับที่ตั้งล้อมรอบทะเลสาบกาลิลีนะครับจะเห็นไหมครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับหมู่บ้านใน ชายฝั่งทะเลสาบกาลิลี ภาพที่สวยงามเราก็เห็น นะครับภาพที่สวยงามยามอาทิตย์อัสดงนะครับเป็นภาพที่สวยงามมาก นะครับพ่อได้ถ่ายหลายภาพมาทั้งตอนพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลง เป็นต้นเวลาพระอาทิตย์ลงเนี่ยนะครับ คนจะไป ไปที่ วัดวัดหนึ่งเขาเรียกว่า วัดมหาบุญญาลาภแปดประการ เป็นวัดที่อยู่ทางทิศ ตะวันออก ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับตะวันตกแน่นอนนะครับตะวันออกอยู่ตรงข้ามกับตะวันตกแน่นอนและเวลาพระอาทิตย์ลงเนี่ยนะครับโอ้โหสวยงามมากคนจะไปสวดภาวนาจะไปถ่ายรูปจะไปนั่งรำพึงภาวนาเนี่ยเราสวยแบบนี้แหละพี่น้อง พระเยซูคริสต์เจ้าเองนะครับพระองค์ก็ไปปักหลักเทศนาสั่งสอนอยู่ที่นั่นและหลายครั้งพระเยซูคริสต์เจ้าก็เสด็จลงเรือ ประชาชนอยู่บนฝั่ง ทำไมครับเพราะว่าประชาชนนั้นเบียดเสียดพระเยซูคริสต์เจ้านะครับจนจะไม่มีที่ยืนเบียดไปเบียดมากลัวตกน้ำเพราะฉะนั้นลงเรือซะเลยพระเยซูเจ้านั้นนั่งบนเรืออยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เทศนาสั่งสอน เพราะฉะนั้นจะมีเมืองหลายเมืองนะครับเมืองกาเปอร์นาอุมเมืองทับกาเมืองทับกานั้นก็คือเมืองที่พระเยซูคริสต์เจ้าทวีขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวเลี้ยงคน ห้าพัน คน แล้วก็จะมีมหาบุญญาลาภแปดประการเนินที่ได้พูดไปแล้วนะครับเมืองเบธไซดาเมืองบักดาลาเมืองตีเบเรียสที่ได้ว่าไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเทศนาสั่งสอนที่นี่แล้วก็พระองค์ข้ามไปข้ามมาในทะเลสาบกาลิลี ตอนนี้เรามาดูทะเลที่สอง ก็คือ ทะเลตาย ทะเลตายเป็นยังไงพี่น้อง ทะเลตายนั้นถือว่าเป็นส่วนที่ต่ำที่สุดของโลก ทะเลตายนั้นอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลถึง สี่ร้อยสิบหก เมตรเป็นจุดที่ต่ำที่สุดในโลกนี่แหละครับจากกาลิลีมาสู่ทะเลตายตรงลูกศรสีแดงนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าถ้าเรามองจากป้อมมัสดา คือตอนที่ชาวโรมันนี่นะครับมาบุกกรุงเยรูซาเล็ม แล้วก็กรุงเยรูซาเล็มนี้แตกแต่ว่าชาวยิวกลุ่มหนึ่งไม่ยอมแพ้ ก็เลยยก พรรคพวกหนีตาย ขึ้นมาที่ป้อมมัสดา ป้อมมัสดานั้นเป็นภูเขาสูง เขาก็พยายามที่จะเรียกว่าเราจะไม่ยอมแพ้แม้ว่าที่กรุงเยรูซาเล็มนั้นจะแตกแล้วก็ตามแต่เราจะปักหลักเพื่อที่จะ สะสมกำลัง เพื่อที่จะกลับไปต่อสู้กับโรมันกอบกู้ประเทศชาติบ้านเมืองให้กลับคืนมา สู่สภาพเดิม ที่สุดนั้นโรมันเองก็ตระเวนนะครับตระเวนไป ทั่วประเทศอิสราเอลแผ่นดินปาเลสไตน์ ที่สุดก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะ อยู่ข้างบนเนี่ยมันจะมันมีอะไรที่แบบเขาเรียกว่ามีความเคลื่อนไหวอยู่ข้างบนที่สุดนั้นโรมันก็พยายามที่จะขึ้นไปบนป้อมมัสดา นะครับ แล้วก็หลายครั้งต่อหลายครั้งนะครับโรมันก็แพ้ แต่ที่สุดนั้นโรมันก็ใช้วิธีการถม ถมดินขึ้นไปเพื่อที่อยากให้สูงเท่ากับป้อมมัสดา ชาวยิวที่อยู่ข้างบนก็พยายามโยนก้อนหินพยายามที่จะต่อสู้อย่างเต็มที่เลย ที่สุดนั้น น้ำน้อย ย่อมแพ้ไฟ โรมันขึ้นไป แต่โรมันไม่ได้ฆ่าชาวยิวแม้แต่คนเดียวแต่ยิวทุกคนตายเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ายิวนั้นไม่ยอมให้ถูกฆ่ายิวฆ่าตัวตายบนป้อมมัสดา ตรงนั้นพ่อได้ขึ้นไปแล้วก็ได้ถ่ายรูปรูปนี้แหละครับที่เรามองจากป้อมมัสดาเห็นทะเลตาย ที่อยู่ข้างหลัง ถ้าเราจะมาดูว่าทะเลตายนั้นเป็นอย่างไรพี่น้อง ทะเลตายนั้นเค็มที่สุดในโลก และความเข้มข้นนั้นของเกลือนะครับแปดเท่าของทะเลทั่วไป นะไม่มีสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในทะเลตาย นะคือมันเค็มสุดๆเลย นะไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์แม้แต่คนเองนะครับเวลาที่ไปที่ที่ทะเลตายนะครับ นะด้วยความมันเข้มข้นมากเลยนะฮะ เราไม่สามารถที่จะว่ายน้ำตามปกติได้นะพี่น้อง ถ้าว่ายไปนะมันจะปลิ้น นะปลิ้นมันจะลื่นยังไงไม่รู้ นะลงไปพยายามว่าย ไม่ได้และที่สำคัญก็คือว่าอย่าให้น้ำเข้าตาเด็ดขาดถ้าน้ำเข้าตาต้องรีบล้างเพราะว่ามันเค็มแบบสุดๆเลยนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอย่าลงไปแช่ในน้ำนานเกินหนึ่งชั่วโมง มันอย่างนั้นตัวเปื่อยนะครับมันปวดแสบปวดร้อนนะครับและที่สำคัญก็คือว่า นะมันมีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ นะเพราะว่าตามประวัติเราบอกว่าทะเลตายเนี่ยเกิดขึ้นจากการยุบตัวของเมืองโสโดมและเมืองโกโมราเมืองของพวกลักเพศนะครับในพระคัมภีร์นะครับเรารู้นะครับ ถามว่า ทำไมทะเลสาบกาลิลีแล้วก็ทะเลตายเนี่ยจึงแตกต่างกันทั้งๆที่ทะเลทั้งสองเนี่ยรับน้ำจืดใส บริสุทธิ์สะอาด จากแม่น้ำจอร์แดนสายเดียวกัน ทำไมพี่น้อง เป็นคำถามน่าสนใจ เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าหนึ่ง ทะเลสาบกาลิลี รับน้ำจากภูเขาเฮอร์โมน ผ่านทางแม่น้ำจอร์แดน จากนั้นก็เปิดตัวตรงนี้นะครับ เปิดตัวเปิดประตู แบ่งปันน้ำให้ไหลลงมา สู่ ทะเลตาย ให้ไหลลงมาสู่ทะเลตาย ทะเลสาบกาลิลีนั้น จึงเป็นทั้ง ผู้รับ และเป็นทั้งผู้ให้ เขารับน้ำจากภูเขาเฮอร์โมนทางเหนือ แล้วเขาก็แบ่งปันน้ำ ผ่านทางแม่น้ำจอร์แดนจริงๆแม่น้ำจอร์แดนเริ่มจากนู่นเลยนะครับแม่น้ำจอร์แดนมีสองช่วงช่วงระหว่างภูเขาเฮอร์โมนมาสู่ทะเลสาบกาลิลี แล้วก็จากทะเลสาบกาลิลีมาสู่ทะเลตาย นะก็คือรับแล้วก็ให้ นี่แหละครับ ทะเลสาบกาลิลีเป็นยังไงอีกครับ ทะเลสาบกาลิลีนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละ รู้จักให้ เป็นที่พึ่งและเป็นที่รักของทั้งคนและชีวิตอื่นเห็นไหมครับตามที่บอกไปแล้วนะครับแหมผู้คนนี่ก็เข้ามา ล้อมรอบไปหมดนะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าว อุดมสมบูรณ์ เห็นไหมครับคนที่เป็น ผู้ที่รู้จักรับและเป็นผู้ที่รู้จักให้ก็เป็นที่รักของคนทั้งหลายแบบนี้แหละ ตอนนี้เรามาดูทะเลตาย ทะเลตาย ตรงนี้นะครับรับน้ำจากทะเลสาบกาลิลี นี่คือภาพที่ชัดเจน ทะเลตายที่จริง ตอนแรกก็ใหญ่เหมือนกันนะครับตอนหลังเขาบอกว่าค่อยๆหดไปหดไปหดไปนะครับ แต่ทะเลตายนั้น ไม่ได้แบ่งปันน้ำ ให้กับที่อื่นเลยนะครับรับอย่างเดียวไม่เคยให้ เพราะนั้นจึงเค็มแบบสุดๆไง เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าไอ้คนที่มันรับอย่างเดียวไม่เคยให้เนี่ยไอ้พวกเค็ม เดินไปไหนไปไหนเนี่ยนะเกลือเนี่ยล่วงกราวเลยนะครับนี่เค็มแบบสุดๆ <laughs> อ่านี่แหละเรียกว่าเค็มอย่างกับทะเลตายนะครับ ทะเลตายนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความเห็นแก่ตัวความตระหนี่ถี่เหนียวโลภ เอาแต่ได้ไม่เคยแบ่งปันใครไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่น ทุกคนยังเบือนหน้าหนี เปรียบเหมือนกับเศรษฐี ขี้เหนียว นะ แม้ลาซารัสจะเป็นนั่งเฝ้าอยู่หน้าบ้านแต่เศรษฐีไม่เคยเหลียวแลเลย นี่แหละครับ ทะเลตายเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนที่เห็นแก่ตัวเนี่ยนะครับเราต้องเรียกว่าพวกทะเลตาย อ่าปกติเราก็เรียกว่าพวกเค็มอยู่ใช่ไหมโอ้ยายนี่เค็มจริงๆนะ นี่ถ้าขับรถผ่านเนี่ยไม่ระวังเนี่ยเป็นสนิมเลยนะนะเค็ม <laughs> เค็ม เอ่อ ถ้า อะไรนะทำส้มตำเนี่ยนะ ไม่ต้องใส่น้ำปลา แค่ยกไปใกล้ๆยายคนนี้ ขอโทษตาด้วยนะครับจะหาว่าแต่ผู้หญิงเลย <laughs> ยกไปใกล้ตายายที่เค็มๆนี่โอ้โหรสชาติพอดีเลยหรืออาจจะเค็มมากขึ้นอีกก็ได้นะครับมันเค็มจริงๆเพราะว่ารับแต่ไม่เคยให้ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะสรุปว่าพี่น้อง อ่าขอให้พวกเราเลือกที่จะเป็นทะเลสาบกาลิลี นะซึ่ง รู้จักรับและรู้จักให้ มีความเสียสละ อย่าให้เราเป็นทะเลตาย ที่ รับแต่ไม่เคยให้เป็นคนที่โลภถ้าเราเป็นคนประเภททะเลสาบกาลิลีแล้ว เราก็จะทำให้ สังคมทำให้วัดทำให้ครอบครัวของเรามีแต่ความสุขเพราะว่าการให้ ย่อมบันดาลความสุขมากกว่าการรับขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน